สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาไขข้อสงสัยที่หลายๆ คนอยากรู้ว่าทำไมคนอินเดียถึงชอบขับถ่ายกลางแจ้ง ก่อนจะรู้คำตอบกัน แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การขับถ่ายเป็นเรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆ การขับถ่ายกลางที่โล่งแจ้ง อาจไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ส่วนมนุษย์อย่างเราๆ ในยุคแรกๆก็คงไม่ต่างจากสัตว์ที่จะขับถ่ายตามป่าเขา ทุ่งหญ้า หรือตามที่ต่างๆ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปจำนวนประชากรก็ได้เพิ่มขึ้นตามความเจริญในด้านต่างๆ ทำให้ผู้คนมีความต้องการที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวทางด้านร่างกาย เพื่อไม่ให้ใครมาเห็นเลือนร่างขณะขับถ่าย อีกทั้งยังไม่อยากให้ของเสียหรือสิ่งสกปรกกองเรี่ยราดตามที่ต่างๆ จนทำให้เกิดความไม่สบายตาไม่สบายใจ ดังนั้นในเวลาต่อมา การขับถ่ายจึงย้าย location มาอยู่ในห้องน้ำหรือห้องส้วม นอกจากเหตุผลหลักๆ ดังกล่าวแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายไม่ต้องลุยป่าฝ่าพงหญ้า หรือตากแดดตากฝนหาที่ขับถ่าย อีกทั้งไม่ต้องเตรียมน้ำและสิ่งทำความสะอาดตามไปด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มักจะมีเตรียมพร้อมไว้ในห้องน้ำแล้วแต่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คนอินเดียก็มักจะขับถ่ายกลางแจ้งตามเดิม ดังนั้นจากที่หลายๆ คนเห็นว่าในหนัง คนอินเดียชอบอึกลางแจ้ง อึข้างถนน หรือตามทางรถไฟก็เป็นเรื่องจริง สำหรับหนังที่เกี่ยวกับการขับถ่ายกลางแจ้งก็คือเรื่อง เรียนท่านนายกที่เคารพ ซึ่งหนังจะบอกเล่าถึงเด็กคนหนึ่งโดยแม่ของน้องถูกขืนใจ ตอนไปขับถ่ายคนเดียวกลางดึก น้องกับเพื่อนๆจึงได้สร้างห้องน้ำให้แม่ใช้ ไปจนถึงการเดินทางตามหานายกเพื่อขอความช่วยเหลือ หนังเรื่องนี้สนุกมากๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถดูได้ที่มุมขวาบนนะคะ จากหนังเรื่องดังกล่าวเราจะเห็นได้ว่า นอกจากปัญหาเรื่องความสะอาด เรื่องสาธารณสุข โรคภัยต่างๆ หรือความเป็นส่วนตัวแล้ว การขับถ่ายกลางแจ้ง ยังก่อให้เกิดอาชญากรรมทางเพศอีกด้วย ซึ่งจากในหนังเราจะเห็นว่าหญิงสาวส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มมานั่งอึไม่ใช่เพียงเพราะมาเป็นเพื่อนคุยเล่นอย่างเดียว แต่เพื่อความปลอดภัยด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการขับถ่ายก็เป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใคร แถมยังไม่มีเวลาตายตัว ดังนั้นการที่หญิงสาวมาขับถ่ายคนเดียว มันก็มีความเสี่ยงสูงมากๆ ที่จะเกิดเรื่องร้าย และผลจากการสำรวจก็พบว่าคดีขืนใจหญิงสาวส่วนใหญ่เกิดขึ้นตอนไปขับถ่าย ด้วยข้อเสียที่มากมายขนาดนี้ แน่นอนว่าทางรัฐบาลไม่นิ่งเฉย ซึ่งนายกอินเดียคนปัจจุบันก็ถึงขั้นทุ่มงบมหาศาลเพื่อแก้ปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องน้ำสาธารณะให้ทั่วประเทศ การสนับสนุนส่งเสริมให้มีห้องส้วมในบ้าน โดยการให้เงินสนับสนุนในการสร้าง นอกจากนี้ยังมีแคมเปญที่ชื่อว่าไม่มีส้วมไม่แต่ง เพื่อรณรงค์ให้เจ้าบ่าวสร้างส้วมไว้ให้เจ้าสาวใช้ เพื่อความปลอดภัยของเธอนั่นเอง ฟังมาถึงจุดนี้ แอดเชื่อว่าหลายๆ คนคงมีคำถามที่ว่า ในเมื่อการขับถ่ายกลางแจ้งมีข้อเสียมากขนาดนี้ แถมรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้อย่างจริงจัง แล้วทำไมคนอินเดียถึงยังขับถ่ายกลางแจ้งกันอยู่ล่ะสำหรับเหตุผล แอดจะขอแบ่งเป็นสามด้านได้แก่ ด้านศาสนาและความเชื่อ ด้านชนชั้นวรรณะ และด้านความขาดแคลน ในด้านศาสนาและความเชื่อ การที่คนอินเดียไปขับถ่ายกลางแจ้งนั้นก็เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกอยู่ในชายคาบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ในการอยู่อาศัยและบูชาพระเจ้า เหตุผลต่อมาคือวรรณะ ด้วยการขับถ่ายนั้นถูกนำมาบ่งบอกความเป็นวรรณะด้วย ซึ่งคนอินเดียก็มีคติที่ว่าคนวรรณะต่ำจะขับถ่ายในที่ลับ ส่วนวรรณะอื่นจะต้องทำในที่แจ้ง เออ คือแอดว่ามันแปลกๆแฮะ นอกจากนี้การสร้างส้วมในอินเดียส่วนใหญ่ก็จะยังเป็นส้วมหลุม ดังนั้นเมื่อส้วมเต็มก็ต้องมีการดูดออก หรือไม่ก็ตักออก แต่คนวรรณะสูงก็มองว่างานกำจัดของเสียแบบนี้เป็นงานต่ำและจะทำให้วรรณะของตัวเองด่างพร้อย คนวรรณะสูงจึงให้คนวรรณะจัณฑาลมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน แต่ปัญหาก็คือคนวรรณะจัณฑาลก็ไม่ยอมทำงานนี้เช่นกัน ดังนั้นปัญหาส้วมเต็มและไม่มีคนมาจัดการ จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สร้างส้วมและเลือกที่จะไปขับถ่ายกลางแจ้งตามเดิม สำหรับเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือความขาดแคลน โดยคนที่ก้าวข้ามเรื่องศาสนาความเชื่อมาได้แล้ว ก้าวข้ามเรื่องปัญหาส้วมเต็มมาได้แล้ว และพวกเขาพร้อมที่จะใช้ส้วม แต่พวกเขาก็ติดปัญหาเรื่องเงินในการใช้สร้าง โดยอินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำที่สูงมาก ดังนั้นคนจนจึงลำบากจนไม่มีเงินจะสร้างส้วมใช้ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องความขาดแคลนน้ำ เพราะน้ำเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในการทำความสะอาด แต่ในหลาย ๆ พื้นที่ก็ขาดแคลนน้ำหนักมาก ดังนั้นต่อให้มีส้วม แต่ถ้าไม่มีน้ำ มันก็ไม่ต่างอะไรจากห้องสี่เหลี่ยมเปล่าๆ ที่นับวันมันก็จะยิ่งทรุดโทรมจนไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อีก เป็นยังไงกันบ้าง ฟังมาถึงจุดนี้ แอดก็ทั้งสงสารและเห็นใจคนอินเดียมากๆเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอเอาใจช่วยให้ปัญหานี้ถูกแก้ให้เร็วที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่า เคยมีประสบการณ์อึที่ไม่ใช่ในห้องน้ำหรือไม่ เคยกดหนึ่งไม่เคยกดสองนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ